แสงเทียนส่องส่องสายน้ำตามเป็นสาย คือความหมายประเพณีที่สืบสาน เพ็ญสิบสองล่องกระทงส่งสายทาน สุขสวัสดิ์นมัสการแม่คงคา ดุจดวงเพ็ญแสงเย็นส่องทองระยับ แสงเทียนขับรับเทียนแรมแซมพฤกษา ยกเหนือหัวขึ้นถวายสายคงคา โปรดดับทุกข์นำสุขพาชั่วนิรันดร์ เนื่องในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณเทิด แผ่นดินทอง หัวหน้าสถานีวิทยุกรี๊ด เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง